น้องเขาอยากอยู่กับผม ใช่ไหม เรามาฟัดแมวกันดีกว่าก่อนนอน อืมอืมเราฟัดแมวก่อนนอนไหมฮะ ทำไมผมถึงไม่เห็นคอมเมนต์เลยอ๋อเห็นแล้วโอ้ยโน น่ารักระวังกำเดาไหลนะทำไมอ่ะ เพราะว่าเธอน่ารักเกินไปเหรอ เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้เจอแล้วหมดไฟในการเรียนมหาลัยบ้าง ทำไงดี ถ้าไม่ซีเรียสก็ลาออกครับ ไม่ได้แต่ถ้ามันเป็นทางเดียวที่จะทำให้เราแบบว่าไปได้ต่อในชีวิตก็ถ้ามันเป็นทางเดียวนะ ก็เรียนให้จบนะครับ อืมถ้าเป็นทางเดียวในอนาคตก็ต้องเรียนให้จบ ใช่ เพราะคนไทยชอบกินไก่เออ กินโน่ก่อนเลยอย่างแรก โน่หนักเท่าไหร่ตอนนี้จะเจ็ดโลได้ปะ ได้ไหมหนูเจ็ดโลยังคะหืม เมื่อกี้ตกใจอยู่นะหน้าตัวเองอะ โนไปคอนเปล่าใครดูล่ะ ไม่มีคนดูโน่หรอกถ้าโน่ไปคอน โน่หน้าหน้าโน่คือจอยสุดๆเจอกันพรุ่งนี้ครับลูกหน้าโน่คือจอยมากๆโน่อยากอยู่ตรงนี้สุดๆอืมโน่อยากอยู่ตรงนี้ใช่ไหมดูก็รู้ดูก็รู้ว่าอูตุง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  จอยจริงดูดิเฮ้ยเฮ้ยดึงตื้อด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 ึงสับฟีโน่แด <laughs> ไม่จอยเลยเหรอ อยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัดงามงามงาม งามงามงามอยากไปอยู่วัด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  ปล่อยน้องด้วยน้องชิโน่ครับไดโน่นะฮะ น้องชิโน่แต่ว่าน้องไม่ชอบไปอุ้ม อุ้ยขอบคุณครับ หมายความว่าอุ้ยอุ้ย เมื่อกี้เห็นยี่ห้าเป็นสองเค น้องไม่ค่อยชอบไปอุ้มเท่าไหร่ อะไรนะถ้าชนะไปเถอะโอ้ยไม่ต้องหมดหรอกครับเหลือไว้วันอื่นเหลือไว้เรื่อยๆเลยฮะ อยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัดอืมอืมอืม อยากไปอยู่วัดไหม อืม อยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัด นาโนจอยสุดๆเลย อืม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 ปล่อยน้องดีกว่าให้น้องได้ไปมีความสุข อืมไปอย่างรวดเร็ว แล้วคนก็คือติดเต็มหน้า อืม คนติดเต็มหน้าเลยขอบคุณนะครับ พรุ่งนี้ใครไปพรุ่งนี้ใครไปไหมฮะ มีใครไปไหม ไป ออกโตป๊อป หน้าน้องหน้าบีบมากเลยหน้าน้องคนไหน คนนี้หรือเปล่า โอเคไปตั้งแต่ตีห้า ทำไมไป ไปตั้งแต่ตีห้าเลยเหรอครับ เกิน เกินไป ไปอาบน้ำดีกว่า ทุกคนครับขอแยกไปอาบน้ำนะฮะ <coughs> เพราะว่าแบบว่า รับเรือแมวกาดอุ้ยต้องฉีดยาด้วยนะ หุย เกินไปอันเนี้ย งู เกินไปอ่ะ ขอบคุณนะครับ สา โนอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว เอามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไป โอ้ เฮ้ยขอบคุณครับ อ่า ขอบคุณครับ เฮ้ย เกินไป ขอพรให้เราอยู่ เอางี้ เมื่อกี้สามอย่างที่ให้มาต้องร้องเป็นเพลงทีละเพลงก่อนเมื่อกี้เป็นน้องหมาใช่ไหม ให้ฉันเป็นหมาตัวโปรดของเธอห้องห้อง จะไม่เรียกเหงาไม่อยู่ข้างเธอห้องห้อง จะไม่รีบไว้เมื่อกอดได้เลยสิบหกอูไม่ว่างครับจริงไม่มีวันว่างแล้ว ทุกวันมีงานหมดเลยฮะหลังจากวันนี้ แล้วก็ขอเพลง ดาวใช่ไหมขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กัน ขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์ผิวหน้าดีมากไปทำอะไรมา ฟิลเตอร์ครับ ถ้าไม่ฟิลเตอร์หน้าอูก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเห็นไหมอืมก็มีสิว ก็มีรอยสิวอยู่ อืม เพลงที่จุงร้องคือเพลงอะไรอ่ะ ดาวเหรอ ก็สุด แล้วแต่ดาวช่วยบอกฉันที อะไรนะมีบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าพี่อูต้องรีวิวที่ฉีดหน้าแล้วไหม คนต้องพิมพ์มาเยอะนะ ว่าแบบ เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยดูจะอุ้ย จะเอาไปให้หมอ คุณหมอดูว่าแบบเฮ้ย เพราะว่าผมไม่ได้ฉีดฟรีนะครับผมก็แบบว่า ใช้ตังค์ของตัวเองออกนะเผื่อทุกคนแบบเฮ้ยทำไมพี่ต้าอู่หน้าดีจังโทษนะครับ โทษนะฮะอาจจะดูเป็นไลฟ์ที่งงๆนิดนึงนะเพราะว่าเราค่อนข้างแบบปักเจดเนี่ย ตาม feel นะครับผม ดูได้เรื่อยๆนะครับ อ่ะรอสักครู่เก็บของก่อน เดี๋ยวจะพาขึ้นห้องแล้วครับ โอเค พาขึ้นห้องดีกว่า โน่ ขึ้นห้องกัน โน่ มองหน้ามองหน้าเดี๋ยวบัด เช้าขี่ฟีโน่แดงขึ้นห้องดีกว่า <coughs> อยากเห็นโน่เหรอ โน่ โน่มาเร็ว ขึ้นห้องไหม ทุกคนดูโน่นะ ผมกลับกล้องไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ ไม่รู้ที่กลับกล้อง อ๋อนี่ไง flip camera โน่ โน่ มันกวนไหมดูมัน ไม่ขึ้นด้วยนะ แล้วแต่ แล้วแต่เลยนะ แล้วแต่ เดี๋ยวก็มาเคาะห้อง เพราะว่า แมวเป็นสัตว์ที่น่ารัก ถ้าผมรักคุณ ผมชอบคุณงับ ฉลามมันชอบงับคุณ ส่วนผมมันชอบคุณงับ โอ๊ย ขออนุญาตเปิดไฟแป๊บนึงนะครับ ถูกใจเธอคนนี้นะดู 'Cause baby only you ผมไม่กล้าเปิดไฟเยอะเลยอะกลัวแบบว่า กลัวเปิดไปแล้วไฟแบบหน้าชึ่ง หืมกำมือเหม็นเค็มมากเลยนะฮะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ห้องตอนนี้ก็คือ คุณเข้าใจว่าเวลาแบบเราทำงานเยอะๆอะ เราจะไม่ค่อยได้เก็บห้องเว้ย แบบ ไม่รู้ใครเป็นไหม พอเวลาเราทำงานเยอะๆใช่ไหม เราจะไม่ได้ค่อยเก็บห้องเว้ย เราจะไม่ได้ค่อย เราจะไม่ค่อยได้เก็บห้อง ใช่ ไม่รู้มีใครเป็นแบบผมไหมนะ แต่ผมไม่ค่อยได้เก็บห้อง เพราะว่าทำงานเยอะนะครับ ทุกคนต้องเข้าใจ อันแรกก่อนว่าเป็นคนทำงานเยอะ ทำงานทั้งวัน ทำงานไปงั้น ทำอยู่งั้น แต่ว่าพรุ่งนี้ก็แบบด้วยความที่ห้าโมงอะ ชีวิตผมก็ไม่ค่อยมีอะไรรีบอยู่ละ ใครใครนอนนอน พอนี้นอนเยอะมาก Hello bro สีอะไรดีอะ สีแดงไหม คุยง่ายดี อืม ทำไมกล้องมันซูมจังใน TikTok ทุกคนรู้สึกปะ หรือว่าไม่ได้รู้สึก มันกลายเป็นว่าหน้าผมมันแบบ ค่อนข้างจะฟ้าฟ้านิดนึง เออ ใช่ไหม เออ อืม อ่ะกลายเป็นแดงไปซะแล้ว อืม มันสดแบบปะ มันน่ากลัวนะ แต่บางทีคนเราก็ต้องปล่อยจอยปล่อยใจบ้างนะปล่อยใจฝัน คือถ้าสมมติว่าให้หน้าแบบอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ปะแบบ อืมมันก็ต้องมีแบบว่าปล่อยปล่อยบ้าง สวัสดีด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วนะเนี่ยสักพักหนึ่งอืม เพราะว่าวันนี้ก็คือเต้นมา หัวเปียกมาเกือบทั้งวัน ผมก็ไม่แทบจะไม่เป็นทรงแล้วอะ ใช่แต่ว่าเดี๋ยวผมเป็นทรงแน่เพราะว่า จะไปใช้วิกนะฮะ สวัสดีหูแล้วคนดูเยอะมากอะ ใครจะกล้าไปไหนอะ มีใครพิมพ์มีใครมีแป้นพิมพ์พิมพ์มันกว่าผมไหมฮะ นี่รหัสเข้าคอมผมนะไม่ได้มีพิรุธอะไรเลย ซึ่งพิมพ์ประมาณสิบรอบถึงกว่าจะถูก เฮ้ย ขอบคุณนะคะครูสับสร้อยคอนะฮะ พรุ่งนี้ขายอะไรหรอไม่รู้เลยครับยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรเลยอะ เออ อูรู้ว่าเขาขายอะไรแต่อูยังไม่รู้หมายถึงว่า เขาน่าจะรู้กันแล้วว่าขายอะไรแต่ว่าแบบคือผมโฟกัสกับโชว์อย่างเดียวเลยเลยไม่ได้แบบ ไม่ได้ไปดูเลยว่าเอ้ย ฝั่ง business เขาทำอะไรกัน เราได้เจอ ทำอะไรเนี่ยทุกคนรอยสิวเต็มเลย ใครบอกอูหน้าใสก็ไม่ได้ขนาดนั้น คนเราอ่ะมันจะมาหน้าใสแบบเฮ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันก็ยากนะ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะฮะ เราแต่งได้ทั้งรูปแล้วก็ภาพ จริงป่ะ เราแต่งได้ทั้งรูปแล้วก็ภาพเนาะ จริงไม่ลืมไม่ลืมอุ้ย ขอบคุณครับ มาดูรอยดิเห็นปะนี่คือรอยนะนี่คือรอยรอย จริงๆมันก็เป็นรอยอะแต่ว่าสิวหายหมดแล้วถ้าถามว่ารักษาสิวยังไงอะคือได้ จริงๆแต่ว่าผมตอนนี้คือไม่ได้แล้ว ต้องหาอะไรมามัดแล้ว ถ้าใช้ใจผมมัดก็คงไม่ได้แล้วเพราะว่าเอาไปมัดใจคนอื่นหมดแล้วอะไรวะ เฮ้ย นี่ก็ได้อยู่นะถ้าเราไม่ได้ใช้ไฟขนาดนั้นนะ แต่เดี๋ยวนะ น่ากลัวไปนิดนึง ไม่ได้ไม่รอด ไม่รอดอุ้ย ขอบคุณครับ ทำไมมันขนาดนั้นล่ะ สักครู่นะฮะเดี๋ยวขออนุญาต น่ากลัวไปปะแป๊บนึงนะ มัดใจแฟนมัดใจพวกเธอได้ไหมล่ะ ไม่ต้องมัดใจใครเลย เฮ้ยมันจะเห็นเหรอวะ มัดใจใครอ่ะ <coughs> โอ้พี่โรเซ่ขอบคุณครับ อุ้ยทุกคนอยากให้ทุกคนเห็น photobook จังเลยอ่ะทุกคนเห็น photobook ยัง บอกเลยมาก มันน่ารักจริงๆอุ้ยขอบคุณน้องหมาด้วยนะครับอุ้ยแล้ว ก็น้องเป็นรูปหัวใจด้วยอ่ะ ขอบคุณนะครับ ทำไมวันนี้น่ารักอ่ะ คนอื่นอ่ะ วันอื่นล่ะ story หวานนะวันนี้ <laughs> การ์ดคู่เหรอ จำไม่ได้นะ ต้องไปดูนะว่ามันเป็นยังไงต้องไปดูจริงๆแต่ว่าคุ้มราคาเอาเอาเป็นว่าคุ้มราคาสุดๆคุ้มราคาแบบไม่รู้จะคุ้มยังไงอ่ะคือมันคุ้มแบบ มันคุ้มจริงๆทุกคนไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะหาอะไรมาพูด เออมันคุ้มจริงๆนะ โอป้าปะ โอป้าโอป้า เบื่อแล้วลุคเนี้ยแต่งอยู่ทุกวัน เฮ้ย ทำไมฟิลเตอร์หน้าผู้ชายมันถึงแบบว่า ตลกอ่ะ เราไม่เหมาะกับฟิลเตอร์งั้นหรอกเราเหมาะกับฟิลเตอร์แบบนี้สวัสดีครับทุกคน สวัสดีฮะนี่ต้าห์อู๋นะครับผม ค่อนข้างรักทุกคนนะฮะ พรุ่งนี้มีงานนะครับช่วยมาดูด้วยนะฮะ เฮ้ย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  เออ พรุ่งนี้มีงานมาดูด้วยนะฮะเจอกันนะครับเพราะพรุ่งนี้มีงานนะฮะ เขาไม่มาดูโกะแล้วนะ ต้องมาดูนะรู้ไหม อันนี้น่ากลัวไปนิดนึงนะครับ อันนี้ก็น่ากลัว น่ากลัวเหมือนกัน ทำไมมีแต่น่ากลัวน่ากลัวไม่มีเท่ๆเลยอ่ะ สาวขี่ฟีโน่แดง ใจร้อนแรงเพราะฉันรักเธอ ปัดข้างเหรออุ้ยปอเปิ้ลนี่ค่ะ
Doing hundred miles down the highway, then getting stuck on the
ทรงผมปัดข้างนะคะใครชอบก็ชอบใครไม่ชอบก็ไม่ชอบนะคะ
Feel like typical Monday. Too many tonic and rum days. The world's starting to fade. I'm taking all my chances, trying to make it round the world.
ไม่เอาแล้วไม่ใส่แล้วไม่เล่นแล้ว
Ordinary girl.
ทุกคนครับผมอาจจะส่งทุกคนเข้านอนเหรอทุกคนเลิกส่งของขวัญให้ผมแล้วนะ
Getting kinda sick of it.
เพราะผมจะไปอาบ น้ำละ
Miss you like my cigarettes.
ออกกำลังกายก่อนนอนด้วย
No, I don't wanna get too far from
ทุกคนวันนี้ขอบคุณมากนะพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
Can't get used to water.
พรุ่งนี้เจอกันนะฮะ
Tastes better from my mother. I'm missing you, but you're missing out. Wishing you couldn't see me now.
ไปจริงแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
From where you are, I can show you all these city lights and city sounds.
ไปวิดพื้น ขอบคุณสำหรับสร้อยทองทองคำนะครับมันมัดหัวใจผมไว้
A hundred days and hundred nights.
ได้ ไม่ได้ป่วยมันเป็นภูมิแพ้ครับเรื่องปกติอยู่แล้วก่อนนอนขอบคุณนะครับบ๊ายบาย
Being so far from home, I'm getting.